รักโดยไม่ยึด
ใจจึงไม่ทุกข์ ความรักไม่ใช่เหตุของความทุกข์ แต่ความยึดต่างหากที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ เราทุกข์ไม่ใช่เพราะรักมาก แต่เพราะอยากให้เขาเป็นอย่างที่ใจเราคิด อยากให้เขาอยู่ อยากให้เขาไม่เปลี่ยน อยากให้เขาเข้าใจเราเสมอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตัณหาและอุปทานคือรากของความทุกข์ เมื่อรักแล้ว ถ้ามีคำว่าต้องมากเกินไป ใจจะเริ่มหนัก รักจะเริ่มกลายเป็นภาระ รักโดยไม่ยึด คือรักด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยความกลัวสูญเสีย เมตตาคืออยากให้เขาพ้นทุกข์ แม้บางครั้งเขาอาจไม่ได้อยู่ในแบบที่ใจเราต้องการ รักโดยไม่ยึด คือการยอมรับว่า ทุกคนมีกรรมของตน มีทางเดินของตน ไม่มีใครเป็นของใครอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นไม่ควรยึดถือ คนไม่เที่ยง ความรู้สึกไม่เที่ยง ความสัมพันธ์ก็ไม่เที่ยง ถ้าเรารักโดยเข้าใจความไม่เที่ยงนี้ ใจจะไม่ช็อกเมื่อวันหนึ่งสิ่งนั้นเปลี่ยนไป รักโดยไม่ยึด ไม่ใช่ไม่ดูแล ไม่ใช่ไม่ใส่ใจ แต่คือดูแลด้วยใจที่ไม่ผูกมัด ทำดีที่สุดในวันนี้ แต่ไม่เอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ ถ้าวันหนึ่ง เขาเปลี่ยน เขาไป หรือเขาทำให้เราเสียใจ ใจที่ไม่ยึดจะเจ็บแต่ไม่พัง เพราะใจรู้ว่าเราไม่ได้รักเพื่อครอบครอง แต่รักเพื่อให้เกิดความดี ความอบอุ่น และการเติบโตของทั้งสองฝ่าย เมื่อรักโดยไม่ยึด ใจจะมีพื้นที่ว่าง มีสติ มีความสงบ และเมื่อใจสงบ ความรักจะไม่กลายเป็นบ่วง แต่จะเป็นทางแห่งเมตตา รักแบบนี้จึงไม่ทำร้ายใคร รวมถึงตัวเราเอง